หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องการเงิน เป็นหนี้สิน ไม่มีดวงโชคลาภ อาจารย์เจนขอแนะนำเครื่องรางแห่งความรวย หรือเหรียญจีนกู่เฉียน ทำจากหยกแท้ ทุกชิ้นผ่านการคัดสรรมาอย่างดี และผ่านพิธีครบทั้ง5ธาตุ พร้อมเคล็ดลับบูชาเฉพาะบุคคล ท่านใดสนใจ สามารถติดต่อได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ กระเป๋าสตางค์รับทรัพย์โชคมหาเฮงโดยอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เจนนั้นผ่านการคัดสรรและผ่านพิธีตามธาตุที่เกิด จัดสมดุลธาตุของคุณด้วยสีและรูปทรงของกระเป๋าสตางค์ และที่สำคัญอาจารย์เจนได้นำยันสหัสตธาตุที่รวมพลังธาตุทั้ง7มาใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์เพื่อช่วยกระตุ้นเงินทองพร้อมทั้งจัดเตรียมเงินขวัญถุงให้เหมาะกับดวงชะตาของคุณ ทั้งหมดนี้จะอยู่ในกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์โชคมหาเฮง ท่านใดสนใจสามารถที่จะติดต่อได้ตามเบอร์และช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาตั้งศูนย์โชคลาภ งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของอาจารย์เจนเปิดลิขิต จะเป็นการช่วยให้คุณนั้นโฟกัส หรือทำให้โชคลาภของคุณนั้นแคบลงไปอีก ขอให้ทุกท่านนั้นเสี่ยงโชคอย่างมีสติ และที่สำคัญ หากคุณมีโชคถูกหวยรวยเบอร์แล้ว อย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญ เพื่อเสริมสร้างพลังให้กับเทวดาประจำตัว และคุณนั้นก็จะมีโชคอย่างต่อเนื่องและตลอดไป ขอให้ทุกท่านนั้นโชคดี ร่ำรวยทุกคนนะคะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 80% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะมาจากทางทิศตะวันตก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะมาจากเบอร์มือถือของตัวคุณเอง หรือแม้กระทั่งเลขอายุของตัวคุณเอง ปีพศที่เกิด ปีคศที่เกิดก็ได้ อยากให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ลองดูเลขที่ชอบเลขที่ใช่ นำมาเสี่ยงดูค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ นั่นก็คือสีเหลืองและสีดำ วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ นั่นก็คือวันจันทร์และวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้นั่นก็คือเลข 1 เลข 4 แล้วก็เลข 9 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 10 โมงเช้า และช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงจนถึง 1 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เน้นการทำบุญใส่บาตร การทำสังฆทานค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ผู้ที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 75% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์จะเป็นโชคจากเลขอายุของผู้สูงอายุในบ้าน หรืออาจจะเป็นเลขที่บ้าน เลขที่คนอายุมากกว่าคุณนั้นได้บอกไว้ หรือไปซื้อหาลอตเตอรี่กับคนที่อายุมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้นั่นก็คือสีขาวและสีน้ำตาล วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้นั่นก็คือวันอาทิตย์และวันพุธ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้นั่นก็คือเลข 2 เลข 3 และก็เลข 6 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้นั่นก็คือช่วงเวลาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เน้นการทำบุญลงศพและผ้าขาวห่อศพ หรือการทำบุญอุทิศบุญให้กับบรรพบุรุษหรือผู้ล่วงลับค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ผู้ที่เกิดวันอังคารมีโอกาสมีโชคลาภถึง 60% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะมาจากทางทิศเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารจะเป็นโชคจากเลขที่เห็นบ่อยๆ เลขเดิมๆ โชคจากคนใกล้ตัว ซื้อหาลอตเตอรี่กับคนที่เคยซื้อ และที่สำคัญซื้อใกล้วันหวยออกจะดีมากค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารนั่นก็คือสีฟ้าและสีชมพู วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้นั่นก็คือวันจันทร์และวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้นั่นก็คือเลข 4 เลข 5 แล้วก็เลข 0 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 โมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่าย 3 โมงตรงจนถึง 2 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคาร อยากให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเน้นการทำบุญกับคนพิการและคนป่วย ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดในวันพุธ ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ผู้ที่เกิดวันพุธมีโอกาสมีโชคลาภถึง 75% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นในงวดนี้จะเด่นกับผู้ชาย ดังนั้นให้คุณนั้นซื้อหาลอตเตอรี่กับผู้ชาย หรือนะคะเล่นเลขที่เกี่ยวกับผู้ชายในบ้านของคุณก็ได้หรืออาจจะมีผู้ชายที่รู้จักและไม่รู้จักมาบอกเลขผู้ที่เกิดวันพุธก็ได้เช่นเดียวกัน สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้นั่นก็คือสีเทาและสีเขียว วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้นั่นก็คือวันอาทิตย์และวันพฤหัสบดี เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้นั่นก็คือเลข2เลข8แล้วก็เลข9ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้นั่นก็คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายโมงตรงจนถึง 4 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ ให้ผู้ที่เกิดวันพุธเน้นการทำบุญปล่อยปลาและไถ่ชีวิตโคกระบือ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสมีโชคลาภถึง 80% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นจะมาจากทางทิศตะวันออก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะมาจากเลขทะเบียนรถ เลขที่บ้าน ไม่ว่ารถหรือบ้านนั้นคุณจะเป็นเจ้าของหรือเปล่า แต่ขอให้คุณได้ใช้และได้อยู่อาศัยก็พอค่ะ รวมถึงรหัส ATM ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสก็นำพาโชคลาภให้คุณด้วยเช่นกัน สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้นั่นก็คือสีชมพูและสีส้ม วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้นั่นก็คือวันจันทร์และวันอังคาร เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้นั่นก็คือเลข4เลข7แล้วก็เลข8ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 4 โมงเย็นและช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสอยากให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสเน้นการทำบุญเกี่ยวข้องกับคนป่วยและโรงพยาบาลค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ผู้ที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 70% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจะมาจากทางทิศเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะเป็นโชคจากเลขเบอร์มือถือของคนที่คุณรัก หรือคนที่คุณโทรหาบ่อยๆ หรือเขาโทรหาคุณบ่อยๆในช่วงนี้ค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้นั่นก็คือ สีขาวและสีม่วง วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้นั่นก็คือ วันอาทิตย์และวันอังคาร เลขเด่นในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้นั่นก็คือ เลข 1 เลข 6 แล้วก็เลข 0 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็น และช่วงเวลาตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึง 4 ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์เน้นการทำบุญทำสังฆทาน ถวายผ้าไตรจีวร แล้วอย่าลืมกรวดน้ำด้วยนะคะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ในงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง 80% และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์จะมาจากคนป่วย หรือเงินที่คุณนั้นเสียไปเกี่ยวข้องกับการหาหมอ หรือเงินที่คุณนั้นเสียไปกับการไปโรงพยาบาล เพราะผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้นะคะ จะค่อนข้างเด่นเกี่ยวข้องกับการไม่สบายค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้นั่นก็คือสีดำและสีชมพู วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้นั่นก็คือ วันจันทร์และวันพุธ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้นั่นก็คือ เลข 3 เลข 5 แล้วก็เลข 7 ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้นั่นก็คือ ช่วงเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น และช่วงเวลาตั้งแต่ 3 ทุ่มจนถึง 3 ทุ่มครึ่ง เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์เน้นการทำบุญเกี่ยวข้องกับน้องสุนัขและน้องแมว เป็นต้นค่ะ